ครับเพื่อนๆก่อนเดินทางกลับนะครับ นะเราก็มาไหว้ศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์ ผมบอกได้เลยว่าที่นี่ก็ เป็นศิลปะร่วมสมัยหินอ่อนนะฮะสวยไม่แพ้กับที่นี่เหมือนกันครับ ที่ จังหวัดสุรินทร์เหมือนกันครับมาไปดูกัน เดี๋ยวพาชมรอบๆนะฮะก่อนจะมืดนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น เพื่อนๆด้านนอกนี้นะครับก่อนที่เราจะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะก็ยังมีปราสาท นะครับแล้วก็อนุสาวรีย์นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าเมืองที่สร้าง เมืองกู่ขันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะอยู่ด้านหน้านู้นเป็นสวนสุขภาพนะฮะใครจะมาเล่นสกีเล่นกีฬาก็ได้ นะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เจ้าเมืองนะฮะ อนุสาวรีย์เจ้าเมืองขุขันธ์ นะครับพญา ไกรภักดีศรีนครลำดวน นะครับ ผู้สร้างเมืองขุขันธ์นะฮะ เอ่อจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไหว้ท่านแล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วย เพื่อนสำหรับด้านในนี่ก็เป็นหินอ่อนเหมือนกันจะเป็นหินอ่อนสีขาวนะฮะ ข้างนอกเป็นหินอ่อนสีชมพูนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไหว้ศาลหลักเมืองกัน นะครับขอพรแล้วก็ กลับนะครับ